โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึง Special EP เนาะที่ครูบอกว่ามันเป็นการเพิ่มเติมนะคะ เป็นเนื้อหาที่เราจะพยายามจัดรูปนะ พยายามจัดรูป เพราะอะไร เพราะว่าเป็นกรณีที่เราอะค่ะ ไม่สามารถแยกสองวงเล็บได้ แต่เราก็ไม่อยากใช้สูตรนึกออกไหมเราแยกสองวงเล็บไม่ได้ และเราไม่อยากใช้สูตร มันมีวิธีอื่นไหมครูถ้าหนูจำสูตรไม่ได้ อะ ก็มีค่ะ มีวิธีนี้แหละ เรียกว่าการจัดรูปให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ โอเค ทีนี้ลองมาดูกันสิลูก ก่อนอื่นเดี๋ยวครูทบทวนก่อน ทบทวนว่ากำลังสองสมบูรณ์เนี่ยสูตรมันว่ายังไงเนาะ สูตรมันคือ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเขียนดีกว่า หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันนี้คือสูตรเป็นบวกกำลังสองสมบูรณ์แบบบวก ต่อไปกำลังสองสมบูรณ์แบบลบ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองลูก เนี่ยเราจะพยายามใช้ตัวนี้ค่ะลูกในการเขาเรียกว่าจัดรูปใหม่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกัน ตอนแรกเรามีพหุนาม ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะลูก เราจะพยายามทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์โดยการยุบนะคะ อะ ตอนนี้เรามี x กำลังสองบวก 6x บวก 9 หนูก็รู้เลยว่า เนี่ย มันคือ 3 ยกกำลังสองโอ้มันคือ 3 ยกกำลังสอง อันนี้มันคือ 2 คูณหน้าคูณหลัง ถูกไหมลูก นี่คือหน้ากำลังสอง ถูกไหมคะ แสดงว่าเวลาหนูจะยุบ หนูจะได้เป็นหน้า ก็คือ x บวกกับหลังก็คือ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ค่ะลูก อะนี่คือหนูยุบออกมาได้ ต่อไป อันนี้ลูกตัวถัดไป หน้าหนูมันคือ 2x ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 2 คูณหน้าคือ 2x คูณหลังคือ เท่าไหร่ถึงจะกลายเป็น 12x ก็ต้องเป็น 3 ใช่ไหมลูก แล้วก็คูณกับหลังกำลังสองก็เป็น 3กำลังสอง หนูก็จะรู้แล้วว่าหนูจะยุบออกมาได้เป็น หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ อะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเจอรูป a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองหนูจะได้เป็น a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองหรือข้างล่างเปลี่ยนบวกตรงกลางลูกเป็นบวกเป็นลบ หนูจะได้เป็น a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เท่านี้เลย นี่แหละหลักเกณฑ์หลักการแบบนี้แหละค่ะ ที่หนูจะต้องเอามาใช้ในการจัดรูป เนาะทีนี้พอหนูจัดรูปได้เสร็จปุ๊บ หนูก็ใช้สมบัติจำนวนจริงต่อ นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำทุกคนไม่ต้องดูที่ชีตตัวเองนะครูจะพาหนูเขียน ไอตอนที่ในชีตหนูอะครูพาทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอเป็นคลิปครูจะอธิบายให้หนูฟังเป็นคำพูด อ่ะ ตอนนี้ค่ะลูก เรามีตัวนี้ x กำลังสองบวก 4x บวก1เท่ากับ0ทีนี้ครูไม่สามารถแยกเป็น2วงเล็บได้ เพราะอะไร เพราะครูมีเลข1ก็คือครูมีสิทธิ์แค่1คูณ1ใช่ป่ะ1คูณ1แต่1คูณ1ทำยังไงก็ไม่สามารถกลายเป็น 4x ตรงกลางได้ เพราะนั้นครูจึงต้องใช้สูตร แต่ถ้าเราบอกครูว่าครูหนูไม่อยากใช้สูตร เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ โดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะลูกทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ครูจะ ใช้วัตถุดิบตรงนี้ค่ะ ในการ สร้างกำลังสองสมบูรณ์ ตอนนี้เรามีหน้าคือ x ใช่ไหมลูก มีหลังคือ2คูณหน้าคือ x คูณหลังก็ต้องเป็น2ใช่ปะหลังครูต้องเป็น2ถูกไหมนี่คือหลังที่เกิดขึ้น แล้วบวกกับ2กำลังสอง ทำไมปากกาครูมันแปลกๆอ่ะโอเค แสดงว่าครูจะต้องทำการบวกเข้าบวกตัวหนึ่งเข้าเพื่อให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วก็ลบตัวนั้นทิ้งไป เพื่อให้สมการมันเป็น สมการแบบเดิมอยู่ คือมีค่าเท่าเดิมอยู่ เพราะนั้นครูจะเริ่มเลยนะลูก เอาวิธีทำ ครูมี x กำลัง ทำไมมันไม่สวยเลย x กำลังสอง บวก 4x บวก1เท่ากับ0ค่ะ ทีนี้ครู ต้องการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์จากตัวตรงนี้ค่ะ ครูมี x กำลังสองบวก 4x เมื่อกี้ครูเล็งไว้แล้วว่า2ครูต้องเป็น เอ้ยหลังครูต้องเป็น2ใช่ป่ะคะ แสดงว่าครูจะต้อง บวก เจ้า2กำลังสองเข้ามา แล้วก็ นี่มันคือเพื่อให้เกิดกลุ่มนี้ เมื่อครูบวกเข้ามาครูก็ต้องลบออกด้วย2กำลังสอง มันจะได้เป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม อ่ะสีน้ำเงินยังขาดบวก1อยู่ใช่ไหมลูก เท่ากับ0ครูใส่วงเล็บขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่ามันคือกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้ค่ะลูก ที่ครูทดไว้ข้างบนอ่ะ มันคือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ครูจะได้ยุบได้ โอเคป่ะ พอครูยุบได้ปุ๊บ ครูจะกลายเป็น x บวก 2 ทั้งหมดยกกำลังสองแหละ ถูกไหมลูก แล้วครูก็มีตรงนี้ ลบของ2กำลังสองก็จะเป็นลบ4บวก1เท่ากับ0ลูก เท่ากับ0อ่ะ แล้วไงต่อครู ครูได้เป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ3เท่ากับ0ค่ะ นี่คิดเลขยุบเลขปกติ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ครูจะใช้ผลต่างกำลังสองมาช่วยต่อนะลูกผลต่างกำลังสองยังไงครู บรรทัดต่อไปค่ะ x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับรูท3ทั้งหมดยกกำลังสองมันจะกลับมาเป็นบรรทัดนี้ค่ะลูก เนี่ยมันจะย้อนกลับเป็นบรรทัดนี้ได้ เพราะรูท3ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ3โอเคเนาะทำไมครูต้องเป็นผลต่างกำลังสองด้วย เพราะว่าครูจะได้แยกออกมาได้2วงเล็บค่ะลูก ครูจะได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลังค่ะลูก เท่ากับ0โอเคไหม หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง อ่ะ หน้ามันคือตัวนี้ เห็นไหมนี่คือหน้า ลบกับหลังคือตรงนี้ บวกหลังลบหลังเห็นปะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ตรงนี้นะ เท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง เรียบร้อยค่ะลูก ทีนี้ครูก็ใช้สมบัติจำนวนจริง ใช้สมบัติจำนวนจริงในการหาค่า x แหละ ครูก็จะได้ x บวก2บวกรูท3เท่ากับ0หรือ x บวก2ลบรูท3เท่ากับ0อ่ะ ครูก็ย้ายไป x ครูจาก2บวกอยู่ครูย้ายไปลบ รูท3บวกอยู่ครูย้ายไปลบ อ่ะ หรือ x ครูเท่ากับ2บวกอยู่ย้ายไปลบ รูท3ลบอยู่ย้ายไปบวก อย่างเงี้ยค่ะลูก ก็จะได้2คำตอบแล้วเรียบร้อย ดังนั้น x ครูมีค่าเท่ากับลบ2บวกลบรูท3ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ นี่แหละคือวิธีการบวกเข้าลบออก หรือหนูจะไปลองแทนในสูตร หนูก็จะได้คำตอบค่า x เป็นเท่านี้เหมือนกันค่ะ นะ อ่ะ ลองไปดูข้ออีกข้อหนึ่งที่ครูเสริมมาให้หนู อ่ะ ครูทดไว้ก่อน ครูมีหน้ากำลังสอง ลบสองคูณหน้าคูณหลัง หลังต้องเป็นเท่าไหร่จะกลายเป็นตัวนี้เหมือนเดิม หลังครูก็ต้องเป็นอะไรลูก รูทสองใช่ป่ะ หลังครูต้องเป็นรูทสอง เออ แล้วครูก็ต้องบวกด้วยหลังกำลังสอง ถูกปะ มันถึงจะกลายเป็น กำลังสองสมบูรณ์ ซึ่งกำลังสองสมบูรณ์ครูจะกลายเป็น หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองถูกปะ เพราะฉะนั้น ตัวที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ค่ะลูก ตัวที่ครูต้องบวกเข้า ตัวที่ครูจะต้องบวกเข้าคือตัวนี้ โอเค อ่ะ ไปซิพวกเรา ซึ่งรูทสองกำลังสองมันก็คืออะไรลูก มันก็คือสองใช่ไหมอะ ใช่ป่ะ ครูก็จะได้อะไรมา อ่ะ วิธีทำ เดี๋ยวมาดูว่าข้อนี้ต้องบวกเข้าไหม อ่ะ x กำลังสองลบสองรูทสอง x บวกสองเท่ากับศูนย์ ซึ่งถ้าครูจะทำแปลงร่างเขามันต้องเป็นสอง คูณหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองใช่ไหม ซึ่งมันตรงกับตัวโจทย์เขาให้มาไหม ตรงกับตัวโจทย์เขาให้มาไหม เพราะว่ารูทสองยกกำลังสองมันก็คือสองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครูไม่ต้องบวกเข้าลบออก รูปที่เขาให้มาคือถูกต้องแล้วนะลูกหนูสามารถยุบออกมาเป็น หน้า ลบหลัง ทั้งหมดยกกำลังสองได้แล้วค่ะลูก หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นหนูจะรู้แล้วว่า <coughs> x ลบรูทสองเนี่ยเท่ากับศูนย์ เนาะ เพราะมันคือ x ลบรูทสองคูณกันสองครั้ง สองวงเล็บ เพราะฉะนั้นครูก็เขียนแค่วงเล็บเดียว เพราะฉะนั้นครูจะรู้แล้วว่า x เท่ากับรูทสองข้อนี้มีคำตอบเดียว ดังนั้น x เท่ากับ รูทสองค่ะ ลายมือ x เท่ากับรูทสอง เรียบร้อย นะคะ นี่คือตัวอย่างที่สองที่มีคำตอบเดียว นะลูก อ่ะ ไปอีก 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 แบบฝึกหัด ข้อถัดไปเนาะ อ่ะครูมี x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ครูอยากจะ หาเนาะอยากจะหาโดยการไม่อยากใช้สูตร ครูก็พยายามทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ครูก็มาดู ตรงนี้ ถ้าครูแอบคิดในใจก่อน มันคือหน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้า คูณข้างหลังควรจะเป็นอะไร ถึงจะต้องได้ออกมาเป็น x เหมือนเดิม ข้างหลังควรจะเป็นอะไรลูก ถึงจะกลายเป็น 1x มันก็ต้องเป็น1ส่วน2ค่ะลูก โอ้ยเนาะ1ส่วน2ปากกาครูมีปัญหา1ส่วน2แบบนี้ค่ะลูก อ่ะ เพราะมันจะได้กลับมาเป็นบวก x เหมือนเดิม แสดงว่าหลังของหนูมันคือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกไหมลูก มันถึงจะกลายเป็น หน้าบวก หน้าบวกหลัง หน้านะ เฮ้ยทำไมปากกาเป็นอย่างนี้ มันถึงจะกลายเป็น หน้าบวกกับหลังทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องบวกเข้าคือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2เพื่อที่จะได้ยุบออกมากลายเป็น หน้าตาตรงนี้ค่ะลูก อ่ะ มาลองจัดรูปกันวิธีทำ x กำลังสองบวก x บวก1เท่ากับ0มันคือ x กำลังสองบวก2คูณ x คูณ1ส่วน2แล้วก็ ต้องบวกเพิ่มด้วย หลังกำลังสอง นี่คือสิ่งที่เรา จะจัดกรุ๊ปรวมกันได้แต่พอหนูบวกเข้าบวก1ส่วน2กำลังสองเข้าหนูต้องลบทิ้งค่ะลูก เพื่อให้สมการหนูเป็นสมการที่เท่าเดิม นะลูก แล้วก็ บวกกับ1ที่ตั้งต้นเดิมอยู่แล้วสังเกตนะสีน้ำเงินคือตัวเดิม สีน้ำเงินคือตัวเดิมเห็นไหม x กำลังสอง นี่ก็ x กำลังสอง อันนี้ x ฉันก็เป็น x นี่นะนี่ก็ x ใช่ไหมลูก หลังกำลังสองนี่คือตัวที่งอกมาใหม่ ตัวที่เราบวกเข้าไปเพิ่มพอเราบวกเข้าไปเพิ่มในสมการเราก็ต้องลบออกด้วยเพื่อให้สมการมันยังคงเท่าเดิมแต่กลุ่มที่เราจะเกิดขึ้นเราจะจับเขาอยู่กลุ่มนี้ค่ะลูกจับใส่วงเล็บกลุ่มนี้ เพื่อที่จะยุบออกมาเป็นตัวนี้ค่ะ ยุบออกมาเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นครูจะได้เป็น x บวก1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ข้างหลังครูได้อะไรบ้าง ลบ1ส่วน4บวก1เท่ากับ0ค่ะ อ่ะ โอเค ทีนี้1ลบ1ส่วน4บวก1มันก็เหลืออะไรลูก x บวก1ส่วน2นี้ตัวเดิมเนาะ ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ3ส่วน4เท่ากับ0อ่ะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บครูทำไงต่อครูก็ต้องทำเป็น ทำเป็นผลต่างกำลังสองถูกปะแต่ข้อเนี้ย มันเป็นผลต่างให้หนูได้ปะล่ะ มันเป็นบวกอะ งั้นหนูลองย้ายไปสิลูก หนูลองย้าย3ส่วน4ไปติ หนูจะได้เป็น x บวก1ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับลบ3ส่วน4ซึ่งอะไรก็ตามยกกำลังสองมันเป็น ลบเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ไม่มี จำนวนจริงใด เป็น คำตอบ ของ สมการ เนื่องจากยกกำลังสองแล้วติดลบ ซึ่งมัน ไม่มีในระบบจำนวนจริงเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมครูยกตัวอย่างให้หนูเห็นว่า ข้อแรกเนี่ยตอบได้2คำตอบ ข้อที่2ตอบได้1คำตอบ ส่วนข้อสุดท้ายข้อนี้เป็นการ ตอบโดยให้เหตุผลว่าไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริง ซึ่งมันคือยกกำลังสองเราได้ติดลบไง เราคุยกันไปแล้วว่ามันไม่ได้ มันไม่มีในระบบจำนวนจริง ถูกไหมคะ เพราะอะไรก็ตามยกกำลังสองอะยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วนะคะ โอเค ทีนี้ข้อ2เนี่ยค่ะ ข้อเนี้ย มันเป็นข้อที่หนูอยู่ในชีทให้หนูลองทำดูได้ ใครอยากให้ครูตรวจก็มาให้ครูตรวจนะคะ เนาะ ทีนี้ครูแถมอีกข้อหนึ่งแล้วกันข้อนี้ค่ะ ข้อ3 x กำลังสองลบ2รูท3 x บวก3เท่ากับ0ทีนี้ครูแอบทดก่อนเหมือนเดิม แอบทด มันคือหน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคูณ ลบ2คูณหน้าเนาะ คูณหลังต้องเป็นอะไรถึงจะกลายเป็นตัวเดิม หลังครูก็ต้องเป็น ปากกาครูมันแบบ หลังก็ต้องกลายเป็นรูท3ใช่ไหมลูกถึงจะกลายเป็นตัวเดิม แล้วแสดงว่าหลังกำลังสองหนูก็ต้องกลายเป็นรูท3ทั้งหมดกำลัง2หนูจึงจะได้คำตอบออกมาเป็น x ลบรูท3ทั้งหมดกำลังสอง ถูกไหม แสดงว่าไอ้สีแดงอ่ะหนูต้องเสริมเข้าไปถึงจะยุบออกมาเป็นตัวนี้ได้ ถูกไหมคะ ซึ่ง ตัวโจทย์ของเรามันไปตรงกับที่หนูต้องการไหมรูท3ยกกำลังสองเนี่ย มันก็ได้3จริงๆ แสดงว่าที่เขาให้หนูมาตรงเนี้ยค่ะลูก มันโอเคอยู่แล้ว โอเคไหมมันโอเคอยู่แล้ว ดังนั้นหนูจะได้ออกมา เขียนวิธีทำให้อีกนิดนึง x กำลังสองลบ2รูท3 x บวก3เท่ากับ0มันคือ x กำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลัง และบวกกับหลัง โอโอ และบวกกับหลังยกกำลังสองซึ่งตรงกับตัวที่เขาให้มาอยู่แล้วค่ะลูก เราไม่ต้องไปบวกเข้าลบออกเนาะ เราก็จะได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0อ่ะ เท่ากับ0แปลว่าหนูจะได้ x ลบรูท3เท่ากับ0เขียนรอบเดียวพอ เพราะมันคือสองเล็บหน้าตาเหมือนกัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น x ของหนูข้อนี้จะเป็นรูท3เท่านี้เลยลูก ง่ายๆ ชิวๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอตัวหลังกำลังสองที่โผล่ขึ้นมา มันตรงกับโจทย์อยู่แล้ว หนูก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ถ้ามันไม่ตรงกับโจทย์ หนูก็ต้องบวกเข้าด้วยหลังกำลังสอง แล้วก็ต้องลบออกด้วยหลังกำลังสอง ถูกไหม แล้วก็ตามด้วยตัวเลขจากโจทย์ที่เขาให้มา เสร็จปุ๊บหนูจะได้เป็นกรุ๊ปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ กรุ๊ปกำลังสองสมบูรณ์ ซึ่งอยู่ในตรงนี้นะคะ นี่หนูจะได้เป็นกรุ๊ปกำลังสองสมบูรณ์เห็นปะกรุ๊ปกำลังสองสมบูรณ์ปุ๊บหนูจะยุบออกมาได้เป็นก้อนวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองแล้วตามด้วยตัวเลข ทีนี้ตัวเลขของหนูถ้ามันเป็นลบตัวเลขหนูก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขนั้นเป็นรูทได้แล้วยกกำลังสองแล้วใช้สูตรผลต่างกำลังสองต่อได้ โอเคนะคะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ Special EP ใครที่ยังไม่เข้าใจอยากสอบถามเพิ่มเติมให้ไปคุยกับครูส่วนตัวนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะ เป็น challenging ของตัวเองในข้อนี้นะลูก ข้อนี้ที่ครูให้หนูไว้ในชีตคือข้อนี้นะคะ เฉลยจะอยู่ด้านท้ายอยู่แล้วคำตอบที่ถูกต้องจะอยู่ด้านท้าย โอเคเนาะ อ่ะงั้นครูขอจบ Special EP เพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยสำหรับการบวกเข้าลบออกสำหรับคนที่ขี้เกียจจำสูตรนะคะ หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้หนู ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าควรจะจำสูตรหรือไม่จำสูตรนะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ขอจบการสอนคลิปนี้เพียงเท่านี้นะลูก เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ